ใครที่เป็นสาวก sourdough หมดมุกการกินขนมปัง sourdough กันหรือยังคะ อย่าเพิ่งท้อใจค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองสิ่งเหล่านี้ ตัวแรกนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่า Vegemite ค่ะ ถ้าใครที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ จะต้องรู้จักตัวนี้แน่ๆเลยค่ะ ว่ากันว่าเขาบอกว่าไม่มีเด็กออสเตรเลียคนไหนที่ไม่เคยกิน Vegemite ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะมันนำเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วอะก็คือมันขายมานานแล้วแหละ แต่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักอาจจะมองข้ามไปนะคะ Vegemite ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันทำจากกากของยีสต์ที่เขาเอาไว้หมักเบียร์กากที่เหลือตัวนั้นนะเขาเอามาทำตัวนี้นะคะ มันก็เลยจะมีรสชาติที่ออกจะแบบว่าเค็มๆหน่อยแล้วก็มีรสชาติของอูมามิด้วย เวลาป้ายนะคะ ป้ายนิดเดียวพอค่ะ เพราะว่ามันมีความเค็มอยู่ texture ของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีความหอมมากๆเลยนะคะ เวลากินเข้าไปเนี่ยโหฉีกความเจมเจมากๆเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะที่แนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากอเมริกานะคะ เขาอาจจะเรียกว่าตา Grandma หรือว่าปุ๊กเองอ่ะปุ๊กเรียกว่าโมลาตาคุณย่าเนี่ยจะมีคุณย่าคนนี้อยู่ข้างหน้านะคะ ตัวนี้มันจะทำมาจากกากน้ำอ้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ add sugar เลยค่ะ คือใช้ทาขนมปังก็ได้ค่ะ หรือใช้ผสมในขนมก็ได้นะคะ เวลาที่ปุ๊กทำพวกชีอบปังอะค่ะ ถ้าเป็นสูตรปุ๊กเองอะปุ๊กจะใช้ maple syrup จากแคนาดาเนี่ยแล้วก็โรยโรยเกลือแล้วก็ทำทำชีอบปังนะแต่ตอนนี้ตัวนั้นกำลังจะหมด ซึ่งปุ๊กสามารถใช้ตรงนี้แทนได้ แล้วเวลาที่เราอบขนมปังแล้วเราอยากได้ผิวข้างนอกค่ะให้ crust มันเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้อะแบบว่าเกรียมๆอะก็ใช้ตัวนี้ทาได้เช่นกันค่ะ ตัวต่อมานะคะ ที่ปุ๊กชอบทาสุดๆเลยเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะปุ๊กจะไว้ทาคู่กับ Vegemite ค่ะ ก็คือเนยถั่วนั่นเองค่ะนี่เนยถั่วจะมี สองตัวนะคะ ที่ปุ๊กชอบมากๆเลยก็คือ สอง ตัวนี้ มันจะเป็นเนยถั่วที่แบบตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็น dark roast นะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเรียบๆอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้น่ะมันจะเป็นแบบ crunchy นะคะ กินแล้วเนี่ยมันจะได้ texture ของถั่วเยอะมากๆเลย แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมคะทุกคนอาจจะตกใจที่ว่ามันมีน้ำมันลอยอย่างนี้ ถ้าคนที่ anti น้ำมันจะต้องบอกเฮ้ยไม่ได้ถั่วอะไรน้ำมันลอยขนาดนี้ จริง ๆ แล้วนะคะถั่วตัวนี้ไขมันตัวนี้มันจะเป็นไขมันดีนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ คนที่แพ้ gluten free ก็สามารถกินได้ แต่ต้องระวังแค่คนที่แพ้ถั่วเท่านั้นเอง ที่เขาต้องเป็นน้ำมันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องคน texture พวกนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะทานเข้าไปนะคะอุ้ยตัว crunchy นี่มันก็คือแบบว่าถั่วแบบว่าชัดมาก คือคุณกินไปคุณจะรู้สึกความเป็นถั่วเลยอะแล้วน้ำมันที่อยู่ออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันดีนะ ของพวกนี้ไม่มีของอะไรที่เป็นแบบว่า add น้ำตาลเลยนะคะสามตัวที่ปุ๊กพูดมาสามตัวแรกเนี่ย เพราะว่าปุ๊กก็เลี่ยงน้ำตาลนะคะ คราวนี้มาถึงสายที่สามารถทานน้ำตาลได้บ้างนะคะ ปุ๊กแนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ นี่ตัวแรกนะคะโอวัลติน crunchy นะคะ ตัวนี้ก็คืออร่อยมากๆเลย หอมโอวัลตินแบบนั้นนะคะ หอมแบบเมาส์เมาส์โอวัลตินแบบนี้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเด็กที่บ้านคุณเนี่ยคุณอยากจะเริ่มให้เขากินขนมปัง sourdough อย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่ชอบ texture ของมันอ่ะ คุณหลอกล่อด้วยตัวนี้เลยค่ะ มันจะอารมณ์แบบนูเทลล่าที่มี crunchy crunchy หน่อยนะคะรับรองว่าเด็กๆจะไม่ปฏิเสธขนมปังค่ะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแยมของฝรั่งเศสค่ะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ปุ๊กชอบมากๆเลย ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เขาไม่ได้ add น้ำตาลลงไปนะคะ แถมบลูเบอร์รี่ที่ผสมอาซาอิด้วยนะคะ ก็เรียกว่าแบบมีประโยชน์มากๆเลย เราใช้ปาดขนมปังกับแก้เบื่อแก้เลี่ยนอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ คือไม่รู้จะทำอะไรไม่อยากฉันไม่อยากจะปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ ปาดแยมปาดแยมค่ะ นี่คือห้าอย่างที่ปุ๊กแนะนำค่ะ อร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์ แล้วก็ยังกินขนมปัง sourdough ได้สนุกสนาน ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตามนี้ค่ะ